บทที่ 22 นาวันเสาร์นี้ไปบ้านกับฉันนะ พ่อฉันอยากเจอแก เดี๋ยวเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยเลย ป้าน้อมเตรียมห้องไว้ให้แล้ว ภัทรพลอยากพาศศินาย้ายไปอยู่บ้านด้วยกัน แต่เธอขออยู่ที่หอต่อเพราะเกรงใจ เลยตกลงกันว่าจะไปบ้านของเขาในช่วงวันหยุด ภัทรพลไม่อยากให้เธอเหงา ต้องอยู่ห้องคนเดียวในช่วงวันหยุด ในวันธรรมดาเขายังมานอนค้างกับเธอได้ แต่วันหยุดเขาอยากให้เธอไปอยู่บ้านเขา การได้อยู่ในสังคมใหม่ๆ น่าจะทำให้ศศินาหายเศร้าได้บ้าง บ้านเขามีคนเยอะแยะ ศศินาจะได้มีเพื่อน อย่างน้อยไปอยู่กับป้าน้อม น่าจะทำให้ศศินาคลายความคิดถึงแม่ได้บ้าง โห บ้านแกหลังใหญ่อย่างกะวังเนี่ยพีท นี่ถ้าไม่ติดว่าภัทรพลทั้งบังคับ ทั้งคะยั้นคะยอให้เธอมา เธอไม่กล้ามาเด็ดขาด เพราะกังวลว่าจะทำอะไรไม่ถูก คำสอนของแม่ยังติดในหัว ใจหนึ่งก็อยากขอบคุณพ่อของภัทรพลด้วย ที่ใจดีเป็นเจ้าภาพงานศพให้กับแม่ของเธอทุกคืน ต่อไปมันจะเป็นบ้านของแกด้วยภัทรพลบอกกับเธออย่างนั้น เด็กกำพร้าอย่างเธอจะกล้ายึดเอาบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เป็นบ้านตัวเองได้ยังไง บ้านของภัทรพลหลังใหญ่มาก ใหญ่แบบอยู่ 20 คนยังได้ มีสระว่ายน้ำด้วย เมื่อรถจอดหน้าตึก ก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งออกมายืนยิ้มรอรับอยู่หน้าบ้าน ภัทรพลเปิดประตูรถเดินออกมายืนทางฝั่งของเธอ ศศินาลงจากรถมายืนข้างเขา นา นี่ป้าน้อมพี่เลี้ยงฉันเอง เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เกิด ป้าน้อมครับ นี่ศศินาเพื่อนสนิทพีทที่เคยเล่าให้ฟัง ประนอมมองหญิงสาวที่ตัวเล็กกว่าคุณหนูของเธอเยอะ ผู้หญิงตัวขาวท่าทางเรียบร้อยดูน่ารัก ยกมือไหว้เธออย่างนอบน้อม ได้ยินเรื่องราวของเธอจากคุณพีทมานาน เพิ่งมีโอกาสได้เจอตัวจริง แม่คุณไหว้พระเธอลูก ประนอมเดินเข้ามาลูบหลังลูบไหล่ศศินา เห็นแล้วรู้สึกถูกชะตาน่าเอ็นดูจริงๆ เด็กตัวนิดเดียว พ่อแม่ไม่มี ดูน่าสงสารเหลือเกิน พ่ออยู่ข้างล่างไหมครับ ภัทรพลหันไปถามพี่เลี้ยงที่ลูบหลังลูบไหล่เพื่อนของเขาอย่างเอ็นดู อยู่ค่ะ รออยู่ข้างใน สั่งไว้ว่าถ้าคุณพีทพาเพื่อนมาแล้ว ให้เข้าไปหาได้เลย ภัทรพลพยักหน้าเดินจูงมือศศินาเข้าบ้าน มือเธอเย็นเฉียบ นาเป็นอะไร มือเย็นเชียว กลัวจังเลยพีท พ่อใจดีไหม ภัทรพลหันมายิ้มให้ ใจดีสิ ไม่ต้องกลัวนะ เขาบอกพ่อไว้แล้วว่าให้ใจดีกับศศินาให้มากๆ ศศินาเดินตามภัทรพลผ่านโถงไปยังห้องนั่งเล่น บ้านเขาหลังใหญ่มากจริงๆ ตกแต่งอย่างหรูหราสวยงามตามแบบบ้านคนรวย ที่เคยเห็นในโทรทัศน์ เธอรู้ว่าภัทรพลรวย แต่พอมาเห็นบ้านที่เรียกว่าคฤหาสน์ก็รู้ว่ารวยมาก ตัวเธอสั่นไปหมด กังวลว่าจะไปทำอะไรในบ้านเขาพัง เมื่อเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นก็เห็นชายวัยกลางคน ที่เคยเห็นในนิตยสารมาบ้าง นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ท่านเงยหน้ามามองเธอ พ่อผมพานามาหาแล้ว ภัทรพลบอกกับบิดา นานี่พ่อฉัน ศศินารีบยกมือไหว้อย่างนอบน้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้ รัศมีของความน่าเกรงขามแผ่ออกมาจากตัวของพ่อของเขา จนเธอทำอะไรไม่ถูก เจ้าสัวอนันต์มองเพื่อนของลูกชายอย่างแปลกใจ ตอนที่ได้ยินชื่อและรู้ว่าเป็นคนที่ทำให้ภัทรพลตั้งใจเรียน จนสอบได้เกรดดีๆ ก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้คงจะสวยหยาดเยิ้มถึงมัดใจภัทรพลได้ แต่พอมาเจอตัวจริงกลับต่างจากที่คิดไว้มาก ผู้หญิงท่าทางเรียบร้อย ใจเย็น ดูนอบน้อมมากๆ ที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างจากที่คิดไว้อย่างสิ้นเชิง เขาแค่รู้สึกแปลกใจแต่ไม่ได้ผิดหวัง เพราะไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกชายคนเดียวของเขาเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ เขาก็อยากจะขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะท่าน หนูชื่อศศินาค่ะ แนะนำตัวเสร็จเธอก็ทรุดลงนั่งที่พื้นตรงหน้าพ่อของภัทรพล หนูอยากจะมาขอบคุณท่าน ที่เมตตาช่วยเป็นเจ้าภาพงานศพให้แม่ของหนู ศศินายกมือขึ้นไหว้อย่างเจียมตัว และสำนึกในบุญคุณ เจ้าสัวอนันต์มองผู้หญิงตรงหน้าอย่างเอ็นดู เอามือแตะไหล่แล้วบอกให้ลุกขึ้น หนูลุกขึ้นไปนั่งลูก ไปนั่งโซฟานั่นไป ภัทรพลประคองศศินาให้ลุกขึ้นมานั่งที่โซฟาตรงข้ามพ่อของเขา ชื่อศศินาใช่ไหม เห็นพีทเรียกนาหรอ ท่านถามอย่างมีไมตรี รอบสังเกตคนตรงหน้าไปด้วย ตาสวย แก้มกลม คิ้วเรียงตัวสวย หน้าผากโหนกนูน ดูโงเ่เฮงดี ใช่ค่ะท่าน เจ้าสัวอนันต์ยิ้มออกมาเมื่อเห็นคนตรงหน้าที่ดูเกรงๆ มองไปที่ลูกชายที่ขยิบตาให้ก็รู้ในความหมาย สั่งเขาแล้วสั่งเขาอีกว่าให้ใจดีกับเพื่อนคนนี้ให้มาก ไม่ต้องเรียกท่านอะไรหรอกนะ เรียกพ่อเหมือนเจ้าพีทนั่นแหละหนู คนกันเอง เพื่อนพีทก็เป็นลูกพ่อเหมือนกัน ศศินามองหน้าภัทรพลเห็นเขาพยักหน้ายิ้มให้ ค่ะคุณพ่อ เจ้าสัวอนันต์ยิ้มเมื่อเห็นอาการของเจ้าลูกชายกับเพื่อน แปลกใจจนต้องเขม็นมอง รู้มาบ้างว่าคู่ควงลูกชายแต่ละคนมีแต่สวยๆ แต่คนนี้ผิดคาด ที่ผ่านมาภัทรพลไม่เคยพาเพื่อนผู้หญิงเข้าบ้านแบบนี้มาก่อน นี่เป็นคนแรก แถมย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้ทำดีกับศศินาให้มาก ดูสายตาแล้วเป็นห่วงเพื่อนคนนี้ไม่ใช่น้อย มันชักจะยังไงยังไงแล้ว พีทเล่าเรื่องของหนูให้ฟังบ่อยๆ พ่อขอบใจมากนะ ที่ช่วยดูแลเรื่องการเรียนให้เจ้าพีท พ่อดีใจมากที่มันขยันขึ้น หนูรู้ไหมว่าสิ่งที่หนูทำมันสำคัญสำหรับพ่อมาก พ่อมีเจ้าพีทอยู่แค่คนเดียว พอมันเป็นผู้เป็นคนขึ้น พ่อก็สบายขึ้นเยอะเลย เจ้าสัวอนันต์พูดสิ่งที่อยู่ในใจ พีทเขาก็พยายามด้วยค่ะ หนูแค่ช่วยนิดหน่อย เจ้าสัวอนันต์พยักหน้ายิ้มแย้ม ผู้หญิงคนนี้พูดน้อยเจียมตัว แต่แววตามีความอบอุ่น หันไปมองลูกชายผู้ขาดแม่ขาดความรัก ก็พอจะเข้าใจว่าทำไมภัทรพลถึงได้ติดเพื่อนคนนี้นัก ยังไงพ่อก็ต้องขอบใจมาก แล้วก็เสียใจด้วยเรื่องของแม่ ไม่ต้องเสียใจไปนะ ว่าไม่มีใครหนูมาที่นี่ได้เสมอ ให้พ่อเป็นพ่ออีกคน ถ้าคิดถึงแม่ก็ไปคุยกับประนอมได้ รายนั้นรักเจ้าพีทเหมือนลูก คงดีใจที่จะมีลูกสาวเพิ่มมาอีกคน กระแสความอบอุ่นใจดีจากพ่อของภัทรพลทำให้ศศินาน้ำตาซึมต้องยกมือไหว้อีกรอบ ในชีวิตเธอไม่เคยมีพ่อมาก่อน ไม่เคยเรียกใครว่าพ่อ คำว่าพ่อจากปากของเธอใช้เรียกพ่อของภัทรพลเป็นคนแรก หนูไม่มีพ่อค่ะ พ่อหนูเสียตั้งแต่หนูยังไม่เกิด ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ ที่ให้หนูได้มีโอกาสเรียกใครสักคนว่าพ่อ พอศศินาพูดจบ เจ้าสัวอนันต์ก็รู้สึกจุกในอก ช่างน่าสงสารจริงๆ ขนาดเป็นเด็กกำพร้ายังใฝ่ดี เป็นคนดีได้ขนาดนี้ เขาพอจะรู้แล้วล่ะว่าทำไมภัทรพลถึงได้เป็นห่วงเพื่อนคนนี้นัก และทำไมลูกชายของเขาถึงได้เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ เมื่อคุยกับพ่อของภัทรพลจนสมควรแก่เวลาแล้ว ภัทรพลก็พาศศินาไปหาป้าน้อมในครัว ไม่อยากให้เธอเหงา การอยู่ใกล้กับป้าน้อมน่าจะทำให้เธอคลายอาการคิดถึงแม่ไปได้บ้าง ป้าน้อมครับ พีทพาลูกมือมาส่ง ภัทรพลส่งเสียงทักทายพี่เลี้ยงที่คุมเด็กทำอาหารกลางวันอยู่ อ้าว คุณพีท คุณนา มาค่ะ มาฝึกทำอาหารเหรอคะ มาเลยเดี๋ยวป้าสอน ศศินานั่งลงตรงข้างป้าน้อม ป้าน้อมทำอะไรทานคะ ศศินาเห็นป้าน้อมเด็ดชะอมก็นั่งช่วยเด็ดด้วย ชะอมนี่จะทำแกงคั่วหอยขมค่ะ นอกจากนี้ก็มีปลาทอดของคุณพีท มีแกงจืดลูกกอก ไข่ตุ๋นนมสด กุ้งอบเกลือค่ะ แกงคั่วหอยขมเหรอคะ เป็นเมนูที่ศศินาไม่เคยกินมาก่อน ใช่ค่ะ วันนี้ได้หอยขมมาเลยจะทำแกงคั่วหอยขม ให้นาช่วยอะไรบ้างคะ ป้าน้อมสอนนาทีได้ไหมคะ ป้าน้อมยิ้มรับ สอนศศินาทำโน่นทำนี่หลายอย่าง ภัทรพลเริ่มเห็นศศินามีรอยยิ้ม ก็รู้ว่าคิดไม่ผิดที่พาเธอมาที่นี่ เขาอยากให้ศศินามีรอยยิ้มเหมือนที่เคยเป็นมา ไม่อยากให้เธอเศร้านาน เมื่อเห็นหญิงต่างวัยเข้ากันได้ดี เขาก็เดินออกมาข้างนอก มานั่งคุยกับพ่อ นาเป็นยังไงบ้างพ่อ เขาเอ่ยถามพ่ออยากรู้ว่าพ่อชอบเธอไหม เจ้าสัวอนันต์มองหน้าลูกชายแล้วก็ยิ้ม มันพิเศษจริงๆเห็นไหม น่ารักดี มีสัมมาคารวะ โง่เฮงดี ภัทรพลยิ้มกว้างที่เห็นพ่อชอบเพื่อน ฝากพ่อเอ็นดูด้วยก็แล้วกัน เพื่อนสนิทพีท แค่เพื่อน เจ้าสัวอนันต์ถามอย่างอยากรู้ ภัทรพลคุณคิดว่าจะตอบยังไงดี เพื่อนสนิทและครอบครัว นาเขาไม่มีครอบครัวที่ไหนเหลือแล้ว ผมบอกเขาว่าผมจะเป็นครอบครัวให้เขาเอง เจ้าสัวอนันต์พยักหน้า ชวนเขามาอยู่ที่นี่สิ ชวนแล้วแต่เขาไม่ยอมมาหรอกพ่อ ศศินาเขาเป็นคนขี้เกรงใจและค่อนข้างคิดมาก งั้นก็พามาบ่อยๆ จะได้คุ้นเคยกัน ภัทรพลพยักหน้ารับ ดีใจที่พ่อไม่รังเกียจศศินา ป้าน้อมเองก็เอ็นดูเธอไม่น้อย นาเดี๋ยวพาไปดูห้อง หลังจากช่วยป้าน้อมทำกับข้าวเสร็จ ภัทรพลก็พาศศินาขึ้นไปข้างบนเพื่อดูห้องนอนที่ป้าน้อมให้เด็กรับใช้มาจัดไว้ให้ นอนห้องนี้นะ ห้องฉันอยู่ข้างๆนี่เองศศินามองห้องนอนที่ภัทรพลพาเข้ามาอย่างอึ้งๆ ห้องนอนใหญ่มากกว้างกว่าห้องที่หอของเธอสองห้องรวมกันเสียอีก เตียงนอนขนาดใหญ่ ฟูกหนามาก มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้า และมีห้องน้ำในตัว ดูหรูหราสมเป็นห้องนอนบ้านคนรวย พีทให้ฉันนอนห้องนี้จริงๆหรอ ภัทรพลหันมายิ้ม หรือจะไปนอนห้องฉัน นี่ถ้าไม่กลัวพ่อกับป้าน้อมจะมองศศินาไม่ดี เขาอยากให้เธอไปนอนห้องเขามากกว่า เคยชินเสียแล้วกับการนอนข้างศศินา ไม่เอาหรอกน่าเกลียดตาย เธอไม่อยากให้คุณพ่อของเขามองเธอไม่ดี งั้นก็นอนห้องนี้นะ นาพักก่อนก็ได้ ล้างหน้าล้างตา อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะมาตามไปกินข้าว ภัทรพลปล่อยศศินาไว้ในห้องนอนส่วนตัว ส่วนเขาเดินกลับห้องตัวเอง ล้างหน้าล้างตา แล้วก็เดินกลับมาชวนศศินาลงไปกินข้าว คุณนาคะ แกงคั่วหอยขมที่ช่วยป้าทำลองชิมดูนะคะ คุณพีทตักให้เพื่อนด้วยสิคะ ป้านอมที่ยืนคอยดูแลความเรียบร้อยให้คุณคุณทั้งหลาย ก็คะยั้นคะยอให้ภัทรพลตักอาหารให้เพื่อนที่นั่งตัวลีบอยู่ข้างๆคุณหนูของเธอ ภัทรพลตักแกงคั่วมาใส่จานให้ศศินา ศศินาเลยตักคลุกข้าวเข้าปาก เป็นยังไงนา อร่อยไหม ภัทรพลเอ่ยถามเพื่อนสนิท อร่อยมากเลยค่ะ ศศินาหันมาบอกประนอม ดีใจที่คุณนาชอบนะคะ เมนูนี้ทำทีไรมีแต่เจ้าสัวทาน คุณพีทไม่ชอบกินผัก รายนี้เลยไม่ค่อยกินค่ะ เจ้าสัวอนันต์เอ่ยออกมาเมื่อรู้ว่าเพื่อนลูกชายชอบ ดีๆ จะได้มีคนกินเป็นเพื่อนพ่อ เจ้าพีทมันไม่ค่อยกิน หนูชอบกิน วันหลังให้ประนอมทำให้กินอีกนะ ภัทรพลคอยตักอาหารใส่จานให้ศศินา ชวนพ่อกับเพื่อนคุยให้บรรยากาศดูสนุกสนาน มีประนอมคอยเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปด้วยตอน 15-16 คุณพีทน่ะชอบแอบหนีเรียน สารวัตรนักเรียนเคยพามาส่งที่โรงเรียนด้วย ครูฝ่ายปกครองโทรตามที่บ้านประจำค่ะ ประนอมเล่าวีรกรรมของภัทรพลให้ศศินาฟัง หนูนารู้ไหม กว่าจะเรียนจบ พ่อได้ต้องไปขอให้ทางคุณครูเขาช่วย กลัวมาก กลัวมันจะเรียนไม่จบม.6 นี่มันเรียนได้ดีขนาดนี้ พ่อยังแปลกใจมาก ไม่รู้หนูนาทำยังไงให้พีทมันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ พ่อกับป้าน้อมขายพีทใหญ่แล้วครับ ใครจะกล้าไม่ตั้งใจเรียน เดี๋ยวอาจารย์ศศินาเอาตายเลย ภัทรพลแย่เพื่อนสนิทอย่างขำๆ ทำให้ทุกคนพลอยหัวเราะตามไปด้วยศศินารู้สึกถึงบรรยากาศความอบอุ่นที่เกิดขึ้น ครอบครัวภัทรพลดีกับเธอมาก นั่นคงเป็นเพราะภัทรพลให้ความสำคัญกับเธอ พ่อและพี่เลี้ยงของเขาจึงเอ็นดูเธอเป็นพิเศษ ภัทรพลทำตามที่พูดจริงๆ เขาเป็นครอบครัวใหม่ของเธอ ไม่ปล่อยให้เธอโดดเดี่ยว ไม่ปล่อยให้เธออยู่ตัวคนเดียวในวันที่ขาดแม่ ภัทรพลจะเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเธอนับจากวันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่มีทางทิ้งเขาไปเด็ดขาด พอผ่านช่วงสอบ ภัทรพลกับศศินาก็โล่งใจ เพราะค้ำเข่งกับการอ่านหนังสือมามาก ช่วงวันธรรมดาภัทรพลไปนอนค้างที่ห้องของศศินาบ้าง ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ ภัทรพลจะรับเธอมาค้างที่บ้านบ่อยๆ ผลการเรียนปี1เทอม2ออกมาอย่างสวยงาม เทอมนี้ศศินาได้เกรดเฉลี่ย 3.90 ในขณะที่ภัทรพลได้ 3.50 เจ้าสัวอนันต์ดีใจมาก ยิ่งเห็นภัทรพลขยันอ่านหนังสือ มีศศินาคอยช่วยติวให้ เจ้าสัวอนันต์ก็ยิ่งเอ็นดูในตัวศศินามากขึ้น ลูกชายเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ พ่อแม่ที่ไหนก็คงจะอดปลื้มใจไม่ได้ แต่ก่อนว่าดีมากแล้ว หลังจากพาศศินามาที่บ้าน ภัทรพลยิ่งทำตัวดีขึ้นไปใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีศศินามาเป็นตัวเชื่อม จากที่ไม่ค่อยคุยกัน พ่อกับลูกก็คุยกันมากขึ้น เพราะลูกอยู่ติดบ้านมากขึ้น เขาชอบพาศศินามาที่บ้าน เวลาว่างก็มาเรียนทำอาหารกับประนอม พี่เลี้ยงของภัทรพลไม่มีลูก เลี้ยงภัทรพลมาก็รักเหมือนลูก พอมีศศินามาอีกคนก็ทั้งรักทั้งเอ็นดู ศศินาผู้ขาดแม่มาเจอประนอมให้ความอบอุ่น ก็ติดประนอมมาก ทุกวันนี้พี่เลี้ยงของภัทรพลเอ็นดูศศินามากกว่าภัทรพลไปเสียแล้ว จนภัทรพลแกล้งบ่นน้อยใจบ่อยๆ แต่จริงๆแล้วคือดีใจมากที่เพื่อนไม่เศร้าแล้ว ภัทรพลกับศศินาตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ ไม่มีใครสงสัยอีกแล้วว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันหรือเปล่า เพราะตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน มีเสียงลือด้วยว่าพ่อของภัทรพลรับศศินาเป็นลูกบุญธรรม ซึ่งมันไม่เป็นความจริง แต่ก็ไม่มีใครแก้ข่าว พอภัทรพลบอกกับทุกคนหลังจากกลับจากงานศพของแม่ศศินาว่า ต่อไปเขากับศศินาเป็นครอบครัวเดียวกัน ข่าวลือเลยยิ่งน่าเชื่อถือ ก็ขนาดมีสาวๆของภัทรพลมาตามหาศศินาถึงที่คณะ เพื่อขอให้ช่วยพูดกับภัทรพลให้กลับมาคบกัน เป็นที่เลื่องลือไปทั้งคณะเลยเชียว พีทแกนะทำไมชอบฟันแล้วทิ้งวะ เมื่อไหร่จะคบใครเป็นตัวเป็นตนสักที ฉันขี้เกียจปลอบสาวๆของแกเต็มทนแล้วศศินาบ่นภัทรพลในวันหนึ่งที่เจอกัน ปกติทั้งคู่เรียนด้วยกันทุกวิชายกเว้นกิจกรรมชมรมที่แยกกัน ศศินาอยู่ชมรมอาสาพัฒนา ส่วนภัทรพลอยู่ชมรมดนตรีสากล ชมรมไม่บังคับหน่วยกิต แต่เป็นการทำกิจกรรมตามความชอบของแต่ละคน ซึ่งความชอบที่แตกต่างกันทำให้ทั้งคู่ได้แยกย้ายไปทำกิจกรรมที่ต่างกัน ตอนแรกภัทรพลอยากจะตามมาอยู่ชมรมอาสาพัฒนาด้วย แต่ศศินาไม่ยอม เธอบอกให้เขาไปทำอะไรที่เขาชอบบ้าง ภัทรพลชอบเล่นดนตรี เล่นเบส เล่นกีตาร์ ตีกลองได้ และร้องเพลงเพราะ เลยไปอยู่ชมรมดนตรีสากล และไอ้ชมรมนี้นี่เองที่ทำให้ภัทรพลมีเวทีโชว์ความสามารถ และมีสาวๆตามกรีดเยอะ จนสร้างความปวดหัวให้กับศศินามาก พอตอนนี้คนทั้งมหาลัยรู้แล้วว่าทั้งคู่สนิทกัน ภัทรพลไม่ได้ปิดบังคนอื่นว่าศศินาเป็นคนในครอบครัวของเขา ใครๆก็รู้ว่าศศินาเสียแม่ และภัทรพลเป็นเพื่อนสนิทและครอบครัวคนเดียวของเธอ เรื่องทุกอย่างของภัทรพล ถ้ามีคนอยากรู้ต้องมาถามศศินาเท่านั้น ก็ยังไม่ชอบใคร แกจะให้ฉันคบใครล่ะ ไม่เข้าใจ เธอไม่เข้าใจจริงๆ ไม่ชอบแล้วไปนอนกับเขาทำไม ไอ้พีทไม่ชอบแล้วไปนอนกับเขาเนี่ยนะ แกเซ็กกับความรักมันคนละเรื่อง ฉันแค่ปลดปล่อยตามธรรมชาติ ก่อนมีอะไรกับใครฉันก็เคลียร์ชัดเจน แต่น้องน้อยหน่าอะไรเนี่ยละเมิดข้อตกลงเอง ก่อนมีอะไรกันบอกชัดเจนว่าเข้าใจ แล้วจะมาร้องห่มร้องไห้หาอะไรภัทรพลบ่นอย่างหงุดหงิดเมื่อได้ยินว่าน้องปีหนึ่งที่ชื่อน้อยหน่าที่เคยกินกันมา3รอบ ไปหาศศินาถึงชมรมอาสาพัฒนา เพื่อขอให้ศศินาช่วยคุยกับเขาให้กลับมาคบกัน เขาตั้งใจจะแค่วันไนท์สแตน แต่น้องน้อยหน่านี่ก็แซ่บเหลือเกิน คืนที่2ที่3เลยตามมา หลังจากนั้นก็พยายามจะมีคืนที่4ที่5ซึ่งเขาไม่ต้องการแบบนั้น ไม่ต้องการคบหาใครนานๆ เขาเลยเลิกไปหาเธอแล้วไปกินกับคนอื่นแทนไม่คิดว่าน้องน้อยหน่าจะตามไปสร้างความวุ่นวายให้ศศินา ถ้าศศินาจะให้เขารับผิดชอบทุกคนที่นอนด้วย ศศินาคงมีเพื่อนสะใภ้เป็น10 ถ้าเขาจะคบใครแบบที่เคยคบแซนดี้ เขาจะเอาเวลาที่ไหนมาอยู่กับศศินาล่ะ ที่แอบไปแรดกับคนอื่นก็เพื่อต้องการปลดปล่อยตามประสาผู้ชายก็เท่านั้น ก่อนเอาก็เคลียร์เข้าใจทุกคน เพราะแบบนี้ไงล่ะ เลยไม่ชอบกินสาวมหาวิทยาลัย กินสาวตามร้านเหล้าสบายใจกว่าเยอะ น้ำแตกก็แยกกัน แกใจร้ายว่ะพีท ศศินาตัดพ้อแทนน้องน้อยหนา เธอยังจำภาพที่น้อยหนามานั่งร้องไห้ต่อหน้าเธอได้เลยนาฉันไม่ได้ใจร้าย ฉันเคลียร์ก่อนมีอะไรกันแล้ว มันเป็นความพอใจของคนสองคนภัทรพลเริ่มหงุดหงิดที่ดูศศินาอยากจะให้เขาคบกับผู้หญิงคนอื่นเสียจริง ศศินาสะบัดหน้าหนีภัทรพลอย่างหงุดหงิดด้วยเหมือนกัน ไม่อยากจะพูดด้วย ฉันสงสารน้อยนา วันนี้แกกลับไปนอนบ้านนะ ทำใจยังไม่ได้ ศศินาเดินเข้าห้องน้ำอย่างงอนๆ ภัทรพลขยี้หัวตัวเองอย่างเซ็งๆ อะไรของเขาวะ เมื่อศศินาไม่ยอมพูดด้วย เขาเลยโทรไปชวนกวนดื่มเหล้าให้มาเจอกันที่ร้านเดิม นั่งดื่มไปอย่างเซ็งๆ เป็นอะไรวะพีท อาคินถามเพื่อนสนิทที่เห็นทำหน้าเบื่อโลก เบื่อ เบื่ออะไรของแกวะ ของขาดเหรอ โน่นสาวๆมองมาเยอะเลย เลือกไปสักคน ขนาดทำหน้าบึ้งขนาดนี้ ไอเสียพีทยังดึงดูดสาวๆ ไม่เอาละเซ็ง นี่เพิ่งโดนนาด่ามา อาคินหันมามองอย่างสนใจ มึงกับนานี่ยังไงวะ อะไรคือยังไงของมึงวะอาคินสงสัยจะว่าแฟนก็ดูไม่ใช่ เพราะศศินามารับไอ้พีททีไรสาวๆเดินตามมันไปทุกที ไม่เห็นว่าศศินาจะแสดงท่าทีหึงหวง จะบอกว่าเพื่อนไอ้เสียพีทก็ดูจะแคร์ศศินามากเกินกว่าเพื่อน ดูอย่างวันนี้สิ มานั่งทำหน้าเบื่อโลกอยู่แบบนี้ เพราะโดนเพื่อนด่า คนเป็นเพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ พวกมึงคบกันแบบไหน เป็นเหมือนที่มึงคบกับน้องๆคนอื่นหรือเปล่า ภัทรพลหลีตามองอย่างสงสัยว่ามันเสือกอะไรด้วยเอาที่กูถามจะได้รู้ ถ้าไม่มีอะไรกูจะได้บอกคนที่ถามกูมา อคินยกแก้วขึ้นมาดื่มแล้วลอบสังเกตเพื่อน ใครถามมึง มีใครอยากจะเสือกเรื่องของเขากับศศินาอีก ยุ่งชิบหายเป็นอะไรกันจะอยากรู้ไปทำไม เพราะเขาเองก็บอกไม่ถูกว่าเป็นอะไร ปากก็บอกว่าเพื่อน บอกว่าครอบครัว แต่ในใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้น ศศินาสำคัญกว่าใครทั้งหมด ลึกซึ้งเกินกว่าจะนิยามก็เพื่อนที่คณะกูไง เขาแอบชอบนาอยู่ ชอบนางั้นเหรอ ใครบังอาจมาชอบศศินาของเขา แล้วไอ้นี่มันเรียนวิศวะ เพื่อนมันเสือกอะไรกับนาที่อยู่บริหาร เหมือนอคินจะเดาสีหน้าของเขาออก ก็ไอ้พันมันอยู่ชมรมอาสาพัฒนากับนา เขาไปออกค่ายอาสาด้วยกันคราวก่อน กลับมาก็มาถามกูว่ามึงกับนาเป็นอะไรกันหรือเปล่า ถ้านาโสดเขาจะได้จีบ ภัทรพลหลีตามองอคินก่อนจะกวักมือเรียกมันมากระซิบใกล้ๆ ไปบอกเพื่อนมึงว่าอย่ามายุ่งกับเด็กกู ภัทรพลบอกออกไปอย่างไม่เข้าใจตัวเอง คำพูดที่บอกกับอาคินในความหมายของผู้ชายมันคือความหมายนั้นความหมายเดียว แม้เขาจะไม่เคยล่วงเกินใดๆต่อศศินา มากที่สุดคือแค่โอบกอดและโอบไหล่ แล้วก็แอบหอมที่ผมของเธอนิดหน่อยเวลาที่เธอมาประคอง ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น แต่แค่คิดว่าเธอจะไปสนิทกับใคร ไปคบกับใคร หรือให้ใครมาจีบ เขาก็ทนไม่ได้ เขาหวง ก็ศศินาน่ะเป็นครอบครัวของเขาเลยนะ เป็นคนพิเศษ คนสำคัญคนเดียวของเขา เขาไม่มีทางปล่อยให้เธอคบกับผู้ชายคนไหนแน่ๆ หลังคุยกับอาคินเสร็จก็นั่งดื่มอย่างอารมณ์เสีย ดื่มจนหมดเหล้าไปเป็นขวด มีสาวๆมาชวนไปต่อก็ไม่สนใจ เพราะตอนนี้หงุดหงิดมาก